สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนสร้างร้านหัวหมูนะคะ เราจะใช้หัวหมูที่เอาจากหมูในเกมนะคะ คือในเกมมันมีฟาร์มนะคะ เราก็ไปเอา ขโมยหมูจากฟาร์มมาสร้างได้เลยเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยค่ะ กดเมนูค่ะทุกคน แล้วก็กด item edit กด item กด prop นะคะ แล้วก็เราก็เลื่อนไปหา garden นะคะเดี๋ยวอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราขึ้นลูกศรให้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เลยเป็นโหมดของ garden นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เลื่อนไปหาเป็นแผง food นะคะ มันจะเป็น ร้านแบบนี้เลยสำเร็จรูปเลยนะคะ เป็นร้านสำเร็จรูปแบบนี้ แล้วเราก็ให้มันอยู่นิ่งๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่กดให้มันอยู่นิ่งๆเนี่ย มันจะทำให้เวลาเราเดินชนน่ะ มันจะขยับได้นะคะ เราก็เลยอย่าไป เราก็เลยต้องไปกดไอ้ตรงนั้นก่อนนะคะ ถึงมันจะได้อยู่นิ่งๆ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนสี ถ้าถามว่ากด ให้มันอยู่นิ่งๆ กดยังไง ทุกคนลองไปดูในช่องเราได้นะคะ เราเคยทำคลิปสอนไปแล้ว ไปดูในใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกสีที่เราต้องการเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นสีโทนแบบ หวานๆนะคะ ประมาณสีชมพูอ่อนค่ะ สีนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสร้างอย่างต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องสร้างเป็น ตัวที่เราจะวางหัวหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง เพราะว่าหมูในเกมนี้ก็น่าจะมีประมาณ 5 6 7 ตัวประมาณนี้ได้นะคะ ถ้าให้เราเดา เราคาดเดากันเองนะคะ ต่อไปกดมาที่โหมด สีฟ้าๆตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกเป็นคำว่าบอร์ดนะคะ แล้วก็กดให้มันอยู่นิ่งๆเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ให้มันอยู่นิ่งๆ มันก็จะชนแล้วจะขยับเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะต้องให้มันยาวๆก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็ให้มันสูงๆเลย อุ๊ย เฮ้ย เราลืมกด หลังจากนั้นเราก็กดให้มันเนี่ยตรงๆได้เลยนะคะทุกคน แล้วแต่ทุกคนนะคะว่าทุกคนจะ เอาแผงอันนี้มาวางหัวหมูอีกไหม คือร้านหนึ่งอ่ะ เราจะวางหัวหมูไว้สัก5อันเนาะ วางหัวหมูไว้เยอะๆหน่อย ทุกคนลองกดกันได้เลยนะคะ แล้วก็ขยับเขยื้อนนิดนึง ให้มันตรงเป๊ะกันนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย ใครอยากทำแบบไหนก็ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นไอเดียที่เราคิดเองนะคะทุกคน เราอยากจะทำแบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เนี่ย เราก็สามารถไปเปลี่ยนสีได้เลยค่ะทุกคน แล้วแต่ว่าทุกคนจะเอาสีอะไรนะ โอเค หลังจากนี้เราก็จะเอาเป็นสีเทาๆนะคะทุกคน ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็คือไปขโมยหมูก่อนค่ะ ไปขโมยหมูเลย เราต้องไปที่วาร์ปไปที่ฟาร์มก่อนนะคะทุกคน วาร์ปไปที่ฟาร์มเลย มันจะเป็นฟาร์มเลี้ยงหมูนะคะทุกคน นี่ไม่ใช่เลี้ยงหมูนะ แบบเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู เลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยค่ะ อย่างแรกกดคุยแล้วหลังจากนั้นก็กดชมแล้วเราก็อุ้มมาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของเรามากินนะ เพราะว่าเราตั้งร้านไว้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต นี่เลย หลังจากนั้นเราก็วางน้องหมูลง แล้วเราก็ให้มันท่าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ขยับมันอีกเหมือนเดิมเลย ก็คือขยับไปได้เลยนะคะ ชึบชึบชึบ ไปขโมยหมูมาหลายๆตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ตัวบอร์ดอันนี้เนี่ยทะลุได้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดให้มันทะลุได้เนี่ย น้องหมูจะได้เข้าไปอยู่ข้างในได้ แล้วก็เราจะให้เหลือแค่ส่วนคออย่างเดียวนะคะ แต่คือตอนนี้มันเห็นตัวด้วย เราก็จะปรับให้ตัวบอร์ดเนี่ยสูงขึ้นเท่าคอนะคะ มันจะได้แบบ จะได้พอดีกับน้องหมูของเรานะคะ ไปจัดการกันได้เลยนะคะทุกคน ปึ๊บ แล้วเราก็กดให้ตัวมันเล็กลงได้เลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ขยับแผงฟู้ดให้มันเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่แผงฟู้ด ขยับตัวบอร์ดเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะคะ เพื่อที่เวลาบอร์ดสูงขึ้นเนี่ยมันจะได้ เท่ากับคอหมูนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปปรับก่อนแป๊บนึงนะ เราก็สามารถกดแล้วแต่ที่คนเลือกได้เลยนะคะ ว่าทุกคนจะเอาสูงเท่าไหร่ คือหมูอ่ะเราไปปรับให้มันเล็กลงนะคะ เพราะว่าเราจะให้มีหัวหมูแต่ละไซส์แบบไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์กลางอะไรประมาณนี้ แล้วราคาก็จะปรับไปตามขนาดเลยนะคะ นี่เราก็จะทำแบบนี้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็หาหมูเนี่ยมาวางไว้เรื่อยๆเลยนะคะ ไปขโมยหมูอีกค่ะ เราไปวาร์ปที่ฟาร์มเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ขโมยหมูมาตั้งไว้ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เราก็ไปหาหมูมาหมดแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นเขียงที่เอาไว้หั่นหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหาเป็นโหมดสีฟ้าก่อนนะคะ แล้วเราก็เลือกเป็นอันนี้เลยค่ะ เป็นอันแรกเลยนะทุกคน ชึบ เดี๋ยวเราเอาหมูออกมาไว้ตัวหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งไปเสียบไว้ กดอันนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็เลือกให้มันแบนๆนะคะ กดจนกว่ามันจะแบนเลย แต่ไม่ต้องแบนเยอะนะคะ ให้มันแบบว่าให้มีมันแบบว่านูนๆขึ้นมานิดนึงนะทุกคน ไม่ต้องให้มันแบนแบบแบนเรียบราดเลยอะให้มันมีนูนๆขึ้นมา แล้วเราก็เลือกเป็นสีเขียงนะคะ เอาไว้หั่นนะคะ โอเค แล้วเราก็เอาหมู เอ้ย เอาเขียงอันนี้ที่เราสร้างไว้นะคะ เอามาวางไว้บนนี่เลยค่ะ เป็นแผงของเรา เอามาวางไว้เลย แล้วเราก็วางไว้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ามันใหญ่เกินไปเนี่ย เราก็สามารถกดตรง x ลบนะคะ กด x ลบนะคะทุกคน x ลบแล้วก็ z ลบมันก็จะเล็กลงนะคะ กดสลับกันไปแบบนี้เลย แล้วมันก็จะเล็กให้เรานะคะทุกคน ทุกคนกดไปได้เลยนะคะ ชึบ พอหลังจากนี้เสร็จนะคะทุกคน เราก็สร้างเขียงมาเนี่ย เพราะว่าเราจะเอาหมูเนี่ยมาหั่นไว้นะคะ จะได้แบบดูเหมือนว่าเรากำลังหั่นหมูอยู่นะคะทุกคน ต่อไปพอเราสร้างเขียงเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็น มันจะเป็นอะไรนะคะ ที่มันจะเป็นเตาไฟค่ะ เพื่อที่เราจะเอามาตกแต่งไว้ เพื่อที่จะเอาแบบมาตกแต่งแล้วก็เอาหมูมาใส่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราหาเป็นตัวน้องไฟก่อนนะคะ ว่าไฟอยู่ไหน คือไฟคือเราหาไม่เจอไฟมันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคน ทุกคนลองกดไปดูนะคะ เพราะว่าคืออัปเดตมาใหม่เนี่ยมันมีหลายโหมดเลยแบบการ์เด้นก็มีอยู่2ฝั่งอะหายากมากๆ อยู่ไหนเอ่ย คือเราก็ต้องใช้การแบบ เมื่อกี้เราเผลอกดเอาไอ้นั่นออกไป เราเผลอกดเขียงออก เราต้องสร้างเขียงใหม่อีก เราต้องสร้างเขียงใหม่อีกรอบนึง โอ้ my god เสียดายมากๆเลย นี่ค่ะ เราเจอไฟแล้ว นี่เลย หลังจากนั้นเราก็ปรับให้ได้เลยนะคะ เราสามารถกดปรับได้เลยนะคะทุกคน แบบทุกคนจะเอาแบบไหนก็ได้เลยนะคะ คือเพราะว่าที่เราจะเอาไฟมาใส่น้องหมูลงไปนะคะ คือเราก็จะต้องทำแบบให้มันสมจริงสมจังนิดนึง มันจะได้ดูแบบมันเป็นร้านหมูที่ดีมากๆ คือนึกถึงร้านหมูแล้วอะอยากจะทำร้านหมูกระทะจังเลย เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีอะไรอีก ทุกคนก็ลองกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาภายในคลิปต่อไปเราจะทำเป็นร้านหมูกระทะอะไรประมาณนี้ คลิปไหน แต่ถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่าเราทำแบบไหนเนี่ยก็กดติดตามไว้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะตั้งเตาก่อนตอนนี้ โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยตั้งเตาไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาหมูเนี่ย เอาน้องหมูเนี่ยไปใส่ไว้เลยนะคะทุกคน คือน้องหมูแบบน่ารักมากตัวจิ๋วๆเลยตัวนี้ ตัวจิ๋วที่สุดเลยนะคะ แล้วเราก็หมุนตัวมัน แล้วเราก็ไปใส่ไว้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนต้องกดให้แผงมันทะลุได้ก่อนนะคะ กดให้แผงมันทะลุก่อน ไม่งั้นน้องหมูจะเข้าไปอยู่ข้างในไม่ได้ ต้องกดให้แผงมันทะลุได้นะคะ คือหมูอ่ะมันไม่เห็นนะ เพราะว่าไฟแบบ คือไฟมันลุกใหญ่มาก จนหมูแบบมองไม่เห็นเลยอ่ะ เราก็ต้องใช้การจินตนาการเดาไปนะคะว่าหมูกำลังอยู่ตรงนี้ สายตาดีก็คือเห็นแล้วนะคะ ทุกคนถ้าสายตาดี แล้วก็หมุนหมูได้เลยค่ะ หมุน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 หมูก่อน ทุกคนจะเอาแบบไหนก็ได้เลยนะคะ เราจะทำคือเห็นแบบนี้แล้วนึกถึงคอหมูย่างอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้เราขายคอหมูแบบเอาไปไหว้ศาลเจ้าที่อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ความคิดมันก็แบบ อะไรอ่ะ คือความคิดมันแบบล้ำเลิศจินตนาการล้ำเลิศมากเลยค่ะ ประมาณนี้แล้วเนาะ แล้วเราจะเอาหมูเนี่ยขยับก่อน คือเราจะให้หมูอ่ะหันหลังไปทางลูกค้านะ ประมาณนี้ คือแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันยังเหลือตัวมันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าลูกค้ามาลูกค้าก็ไม่เห็น เพราะว่าลูกค้าอยู่ข้างหน้า ส่วนแม่ค้าจะเห็นคนเดียว แล้วก็คนที่อยู่ข้างหลังด้วยก็จะเห็นนะคะ ต่อไปเราสร้างเขียงแบบเมื่อกี้อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเผลอกดให้มันหายไปอ่ะ มันหายไปอีกแล้ว คือลำบากมากเลยเราจะทำอันนี้ แป๊บนึงนะคะ ทุกคน โอ้ยเขียงหายอีกแล้ว โอ้ my god คือเราลืมกดให้มันอยู่นิ่งๆอ่ะ ถ้าเราต้องกดให้มันอยู่นิ่งๆก่อนนะคะ โอเค แล้วก็เปลี่ยนสีเหมือนเดิมเลย เราจะเอาเป็นสีที่สมจริงกับเขียงนะคะ เราจะเอาเป็นสีโทนไม้อ่อนหรือว่าไม้เข้มก็ได้ แต่ว่าเราว่าไม้อ่อนมันน่าจะสมจริงกว่านะคะทุกคน เพราะว่าเวลาเราทำเขียงเนี่ยเราจะใช้สีไม้อ่อนๆ เขาเรียกว่าไม้อ่อนใช่ไหมที่มันจะแบบว่าเป็นโทนสีไม้แบบมินิมอลอ่ะ มันสวยมากๆเลยค่ะ อันนึงนะนี่สีนี้ประมาณนี้เลยค่ะ นี่เป็นเขียงเลย โอเคทุกคนหลังจากนี้คือเราลืมบอกนะคะว่าเตาเนี่ยสามารถปิดไฟได้แล้วก็เปิดไฟได้นะคะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาโหมดอาหารบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นน้องเนื้อหมูกัน นี่ค่ะเราเจอเนื้อหมูแล้วก็คือเนื้อหมูอะจิ๋วมาก อันนี้แบบว่า ตอนอันนี้เป็นเนื้อหมูตอนที่แบบว่าเราเอามาหั่นแล้วนะคะ นี่หมูอยู่ในถาดเลย หั่นเรียบร้อยแล้ว คือเก๋มากเลยค่ะทุกคนมันเหมือนจริงมากเลยนะเนี่ย สุดยอดเลย แล้วเราก็วางเรียงกันแล้วแต่ที่ทุกคนจะสะดวกนะคะ ว่าจะวางกี่ถาด ขณะนี้เครื่องบินกำลังมา ถ้าภายในคลิปนี้มีเสียงรบกวนหรือว่าเราพูดผิด หรือว่าเสียงแหบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็เรียงเนื้อหมูไปเลยนะคะ ทุกคนว่า ทุกคนเราคิดว่าถ้าเราทำเนื้อหมูแบบนี้ก็น่ารักดีนะ ร้านแบบร้านเก๋ๆมาก ถ้ามันเปิดได้ก็ดีเนี่ยแบบเปิดได้จริงๆอ่ะแบบสวยมากๆเลยอ่ะ แล้วเราก็วางได้เลยนะคะ ทุกคนจะวางแบบไหนก็ได้เลย เดี๋ยวเราจะขอขยับนิดนึงนะคะ เพราะมันดูชิดกันเกินไป ปึ๊บ ประมาณนี้เลยค่ะ ใกล้ๆกัน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะหาเป็น ให้หมูอ่ะอยู่บนเขียงด้วยนะคะ คือถ้าเขียงมันอยู่เปล่าๆเนี่ย มันจะดูไม่สมจริง เราจะต้องให้บนเขียงเนี่ยมีเนื้อหมูอีกด้วย แบบหมูอยู่ในถาด แบบว่าหมูอ่ะยังตัวเป็นๆอยู่ แล้วก็เอามาใส่ในถาด แล้วก็ค่อยมาหั่นไว้บนเขียง เอ้ย หมูตัวเป็นๆ แล้วก็หั่นบนเขียง แล้วก็ค่อยมาใส่ถาดนะคะ คือเราไม่แน่ใจมันเรียกเขียงหรือเปล่า ที่มันจะเอาไว้หั่นผักหั่นผลไม้ เอ้ย หั่นผักหั่นเนื้อสัตว์อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เราก็เอาเนื้อหมูของเราที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นี้ไปวางไว้บนเขียงตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่าให้เห็นแต่เนื้อนะ ไม่ต้องเห็นถาดนะคะ ทุกคนสีขาวๆเราก็อาจตัดออกไป เอาสีขาวตัดออกไปให้เห็นแต่เนื้อแบบนี้เลย คือน่ารักตะมุตะมิมาก มันนุบนิบมากเลยทู อะไรคือทู นุบนิบมากเลยเธอ ต้องเป็นเธอไม่ใช่ทูสิ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะหาเป็น คือถ้ามันมีเนื้อหมูเนี่ย มันต้องมีท่าแบบในเกมนี้มันมีท่านี้ด้วยนะคะ แบบท่าหั่นผักหั่นหมูอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นมีดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอามีดที่หลังนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทำแบบนี้ไปก่อน เรามีกระทะด้วยนะ เนี่ยอยู่ข้างบนเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราขึ้นลูกศรไปให้นะ ไม่ใช่โหมดอันนี้ มันจะเป็นโหมดตรงนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคค่ะสำหรับใครที่กำลังหาหรือว่ายังไม่รู้นะคะว่าท่าหั่นผักหั่นเนื้ออยู่ไหน มาโหมดนี้เลยนะคะ โหมดอันที่ 3 ค่ะ แล้วเราก็กดท่าที่ 4 นี่เราก็จะได้ท่าหั่นแล้วนะคะ เป็นท่าหั่นหมูเลย เอาหั่นอะไรก็ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ดูจบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดติดตามเสร็จอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ